สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้บ่บ่วางดอกมื้อนี้ข้าเก็บเห็ดปวกพี่น้อง ขายาวขาศอกนี่ เนาะดอกตุมุที่มีอยู่
จักจังมาแล่นขึ้นไปเอิญมันมางานมาเพิ่นสิมาทายอันนี้เพิ่นบ่มาบ่เห็นมันกับเมีย
จะได้คู่หนึ่งพี่น้อง ดอกกำลัง พวงงามๆครับ
นี่มาทางนี้ลูก
นี่พี่น้องเอ๊ะมายาอยู่มีหมองไปดอกย่างแห้งบ่ได้ย่านเหยียบ อ่าพี่น้องมามาเก็บ เก็บซอยกันพี่น้อง ดอกงามๆครับ
นั่นดอกนั่นคือเคลียร์ถิ่ม
คุณทอมนู่นที่ไอ
อ่ะเอาครูมา
เกิดอยู่กลางบ้านครับอยู่อยู่ในกอไผ่ก็มีพี่น้อง อยู่ในกอไผ่พุ่นทางกอไผ่ไว้จักแล้ว ที่ทางกอไผ่ไว้จักเอาอันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆพี่น้อง เก็บเก็บไว้น้ำตบยุงไว้พร้อมครับ